สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นป.3 ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเขียนตามคำบอกกันในครั้งที่ 1 กับการเขียนบัญชีคำพื้นฐานป.3 ชุดที่ 1 ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเขียนนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านให้เก่งก่อนนะคะคำที่ 1 กฎกติกา คำที่ 2 กฎหมาย คำที่ 3 กติกา คำที่ 4 กรรไกร คำที่ 5 กระจ้อยร่อย คำที่ 6 กระจิริศสิทธิศักดิ์ คำที่ 7 กระชาก คำที่ 8 กระดาษ คำที่ 9 กระต่าย คำที่ 10 กระต่ายขาเดียว คำที่ 11 กระต่ายตื่นตูม คำที่ 12 กระต่ายสามขา คำที่ 13 กระต่ายหมายจันทร์ คำที่ 14 กระต่ายแหย่เสือ คำที่ 15 กระติก คำที่ 16 กระตือรือร้น คำที่ 17 กระถาง คำที่ 18 กระทง คำที่ 19 กระทะ และคำที่ 20 อ่านว่า กระทั่งค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียน เอาสมุดนะคะ เขียนที่ด้านหลังนะคะ โดยให้นักเรียนตีตารางนะคะ เป็นช่องนะคะ ทั้งหมด 4 ช่อง ช่องแรกครั้งที่ ช่องที่ 2 วันเดือนปี ตามด้วยจำนวน แล้วก็แต้มสะสม เราจะเขียนที่ด้านหลังสมุดนะคะ ทำแบบนี้ 2 หน้าค่ะทำแบบนี้ 2 หน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นการเขียนตามคำบอกครั้งที่ 1 ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ เสร็จแล้วก็เขียนตามคำบอกครั้งที่ 1 แล้วก็เขียนตัวเลขไทยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ทั้งหมด 10 คำค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเขียนคำที่ 1 ไปพร้อมกันนะคะ กฎกติกา กฎกติกา ถ้านักเรียนไม่ทันให้กดหยุดไว้จนกว่านักเรียนจะเขียนเสร็จแล้วค่อยกด play เพื่อเล่นต่อนะคะ คำที่ 2 ค่ะ กฎหมาย <coughs> กฎหมาย คำที่ 3 กรรไกร กรรไกร คำที่ 4 กระดาษ กระดาษ คำที่ 5 กระต่าย กระต่าย คำที่ 6 กระจ้อยร่อย กระจ้อยร่อย คำที่ 7 กระจิริด กระจิริด คำที่ 8 สิทธิศักดิ์ สิทธิศักดิ์ คำที่ 9 กระติก กระติก และคำที่ 10 คือ กระตือรือร้น กระตือรือร้น เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนตรวจนะคะ ถูกผิดตามคุณครูได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนเขียนตรงกับครู นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกด้วยดินสอนะคะ ส่วนถ้านักเรียนผิดนักเรียนก็กาผิด เสร็จแล้วให้นักเรียนแก้คำผิดคำละ2ครั้งตรงนี้นะคะคำละ2ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ นักเรียนอย่าแอบดูก่อนตอนเขียนนะคะ คำที่1คือกฎกติกาค่ะ แบบนี้ ถ้านักเรียนถูกใส่เครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ คำที่2กฎหมาย คำที่3กรรไกร คำที่4กระดาษ คำที่5กระต่าย คำที่6กระจ้อยร่อย คำที่7กระจิริด คำที่8สิทธิศักดิ์ คำที่9กระติก และคำที่10คือกระตือรือร้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกครบทั้ง10ข้อไหมคะ ลองคอมเมนต์บอกคุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้เก่งภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ